สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในช่วงช็อปธุรกิจในวันนี้นะคะแคนดี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์การค้า Happy Land Center ค่ะที่มีสโลแกนว่าช็อปสบายทั้งแฟชั่นแล้วก็ไอทีค่ะและเรื่องราวที่แคนดี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามในวันนี้นะคะเป็นร้านค้าติดดาวในด้านไอทีของที่นี่ค่ะร้านแรกที่จะพาคุณผู้ชมไปนะคะมีชื่อร้านว่า IT Service ค่ะส่วนบริการจะดีแค่ไหนและร้านจะอยู่ตรงไหนนั้นตามแคนดี้มาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเจอแล้วค่ะร้าน IT Service ค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จะใช่เจ้าของร้านหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อสุบัญชาขอผสมนะคะ ชื่อกุ๊กค่ะเป็นเจ้าของร้านไอทีสวิตจ้ะ
ค่ะขออนุญาตเรียกพี่กุ๊กนะคะพี่กุ๊กคะร้าน
ค่ะ
IT Service ของเราเนี่ยมีบริการเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
หมึก inkjet แล้วก็เครื่องปรินเตอร์ทุกประเภททั้งติดตั้ง ink tank แล้วก็ให้บริการซ่อมปรินเตอร์ด้วยค่ะ
อ๋อก็คือหลักๆของเราเนี่ยจะเน้นปรินเตอร์เลย
ปรินเตอร์เลยค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้กลุ่มลูกค้าของเรานี่เป็นกลุ่มยังไงบ้างคะพี่
ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าพวกใช้ออฟฟิศสำนักงาน แล้วก็พวกเด็กนักเรียนหรือว่าลูกค้าทั่วไปที่มาซื้อก็จะเป็นปรินเตอร์ที่สามารถใช้กับคนทั่วไปได้ทุกคนค่ะ
แล้วนอกจากการจัดจำหน่ายแล้วนี่ทางร้านของเราเนี่ยมีบริการอะไรบ้างคะเพราะว่าชื่อก็บอกว่า IT Service
ที่ service ใช่ไหมคะส่วนร้านของเราก็เน้นในเรื่องของการซ่อมด้วยบริการหลังการขายพวกนี้ด้วยค่ะ ตรวจเช็คอาการเครื่องอะไรพวกนี้จะฟรีให้ลูกค้า
ค่ะแล้วอย่างบริการหลังการขายนี่เกี่ยวกับปรินเตอร์นี่เป็นบริการหลังการขายด้านไหนอะคะพี่
เพราะอย่างถ้าลูกค้าซื้อเครื่องจากเรานี่นะคะเราก็จะติดตั้ง ink tank ให้ลูกค้าไปถ้าลูกค้าไปใช้งานมีปัญหาในการใช้งานต่างๆเนี่ยค่ะลูกค้าสามารถยกเครื่องกลับมาให้เราบริการแล้วก็ดูแลให้ฟรีได้ตลอดจนหมดอายุการใช้งานไปเลย
อ๋อก็ไม่ใช่ว่าแค่รับประกัน1เดือน3เดือนอะไรอย่างนี้คือว่าถ้าเกิดติดตั้งกับทางร้านเราไปเนี่ยเอากลับไปบ้านแล้วเครื่องมีปัญหาก็สามารถดูแล
ใช่
take care
ใช่ก็แค่ให้ฟรีตลอดจนลูกค้าเลิกใช้เครื่องไปเลย
ก็เหมือนกับว่าเสียถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็เสียแค่ค่าอะไหล่ค่าปริ้นแต่ค่าบริการอย่างนี้
ก็ฟรีค่าบริการจะฟรีตลอดค่ะ
โอ้อย่างนี้แสดงว่าต้องมีลูกค้าประจำสิพี่
ลูกค้าส่วนมากที่ร้านเราก็จะอยู่เป็นลูกค้าประจำเยอะส่วนมากเป็นลูกค้าประจำที่รู้กัน
ค่ะ ก็คือเป็นทั้งกลุ่มพนักงานออฟฟิศแล้วก็กลุ่มน้องๆนักศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ถ้างั้นถามได้ไหมคะพี่ว่าเปิดร้านมานานเท่าไหร่ละคะ
ร้านนี้ก็เปิดมาประมาณ4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีนี่ 4 ปีนี้ก็นานเหมือนกันเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงเปิดที่นี่ถึง4 ปีเลยคะแคนดี้เคยสังเกตบางที่เนี่ยเขาอาจจะแบบมีการเปลี่ยนทำเลไปเรื่อยๆ
ใช่จริงๆร้านเราเนี่ยค่ะถ้าที่นี่เราเปิดมา4 ปีแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้เราเปิดที่ศูนย์การค้าอื่นมา4 ปีมันรวมแล้วก็ประมาณ8 ปี
แล้วลูกค้าเขาตามเรามาด้วยไหม
แต่ที่เนี่ย ตามมาตลอดเลย
ค่ะนี้แสดงว่าบริการประทับใจ
ค่ะ <chuckles> ใช่จะเน้นเรื่องบริการนะคะลูกค้าประจำจะเยอะ
ค่ะแล้วพี่กุ๊กคิดว่าอะไรที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการร้านเราเป็นประจำคะ
น่าจะเป็นในส่วนของบริการหลังการขายมากกว่านะคะแล้วก็เราจะดูแลลูกค้าอย่างเป็นกันเองและใกล้ชิดก็คือเราจริงใจกับลูกค้า
ก็เหมือนที่พี่กุ๊กบอกไปนะคะว่าเปิดที่ศูนย์การค้า Happy Land Center แห่งนี้มาถึง4 ปีประทับใจอะไรเกี่ยวกับ ทำเลที่นี่บ้างคะพี่
ก็ที่นี่เขาจะให้ ในการดูแลในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ การจัดกิจกรรมเขาจะมีมาให้เราอย่างเรื่อยเรื่อยๆคือดึงลูกค้ามาให้เราตลอดนะคะ แล้วก็เรื่องการโฆษณาในส่วนของโปรโมชั่นในแต่ละเดือนก็จะมีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
คือเหมือนกับว่านอกเหนือจากลูกค้าประจำของเราแล้วเนี่ยทางศูนย์การค้ามีการโปรโมทแล้วก็เหมือนกับหาฐานลูกค้าใหม่ๆให้เราด้วย
ก็ช่วยดูแลใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะอยากจะให้พี่กุ๊กค่ะเชิญชวนเกี่ยวกับคุณผู้ชมที่กำลังสนใจอยากจะหาทำเลดีๆสักนิดนึงค่ะ
ก็คือถ้าลูกค้าสะดวกที่จะเข้ามาให้บริการที่นี่ก็แนะนำเลยเพราะว่าที่นี่ให้บริการไม่แพงแล้วก็ที่จอดรถก็จะสะดวกนะคะสามารถเข้ามาบริการได้เลยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าทั้งสะดวกนะคะแล้วก็เกี่ยวกับดูแลดีช่วยการส่งเสริมการขายใช่ไหมคะก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้แคนดี้ต้องขอบคุณพี่กุ๊กมากๆนะคะที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทำเลแบบนี้แคนดี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะมาถึง IT at 3 สักอย่างนะคะจะมีร้านเดียวได้ไงเดี๋ยวเราไปตามหาร้านค้าอื่นกันอีกค่ะไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแคนดี้ก็อยู่กับอีกหนึ่งร้านค่ะเป็นร้านที่มีชื่อว่า NT Ink ค่ะอยู่กับเจ้าของร้านสุดหล่อนะคะพี่ตรีนั่นเองพี่ตรีสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ตรีแสดงว่าจะต้องเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเครื่องปริ้นแล้วก็หมึก ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเพราะว่าตอนนี้คือถ้าเป็นเกี่ยวกับ product ของตัวปรินเตอร์ผมผ่านการอบรมมาด้วย
ค่ะ อ๋อผ่านการอบรมมาด้วยได้งั้นเดี๋ยวพาเดินชมร้านสักนิดนึงนะคะ
ครับผม ครับผม ได้ครับผม
อันนี้แคนดี้เนี่ยกำลังมีปัญหานิดนึงที่พอดีว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปมาก
ฮะ ครับ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราอยู่ในมือถืออย่างเดียวอยู่ในกล้องอย่างเดียวเนี่ยมันล้างไม่ได้
ครับ
ถ้าอยากจะล้างรูปเนี้ยค่ะพี่แคนดี้ควรจะใช้เครื่องปริ้นที่เป็นหมึกอะไร
ปรินเตอร์มันจะมีหลายเกรดนะครับถ้าเป็นหมึกจะเป็นหมึกที่สวยสดจะเป็นหมึกดูราไบคือหมึกกันน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ที่ร้านก็จะมีจำหน่ายเหมือนกันนะครับเป็นหมึกกันน้ำแล้วก็คุณภาพของสีมันจะสดกว่าหมึกธรรมดาที่ไม่กันน้ำนะครับตรงนั้นจะสีจะสด
อ๋อ ค่ะ คือแสดงว่า ที่ร้านนี่จะมีหมึกหลากหลาย
มีหมึกหลากหลายครับใช่ฮะมีหลากหลายด้วยกันใช่ครับ
กัน อ๋อแสดงว่าหมึกที่ปริ้นงานก็ปริ้นรูปไม่เหมาะหรือเปล่าคะ
ก็มันได้ทั้งสองอย่างคือวัสดุของตัวน้ำหมึกคือมันเป็นหมึกกันน้ำ
ค่ะ
นะครับมันเป็นหมึกกันน้ำถ้าไปปริ้นเอกสารธรรมดา
ค่ะ
เอกสารตัวนั้นนะมันจะเก็บได้นานกว่าหมึกที่ไม่กันน้ำ
อื
อืมครับ
คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นหมึกกันน้ำเนี่ยเวลาเราอาจจะถือแฟ้มไปช่วงหน้าฝนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดแบบโดนน้ำจะไม่เลอะ
ใช่แล้วก็ถ้าเป็นเกี่ยวกับหมึกกันน้ำเนี่ยคุณสมบัติของกระดาษก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งด้วย ถ้าเลือกใช้ควบคู่กันมันจะ
อ๋อ ค่ะ
match กันแล้วภาพจะอยู่สวย
แล้วอย่างนี้ลูกค้าประจำส่วนมากเนี่ยจะมาเกี่ยวกับเรื่องปริ้นเรื่องหมึกหรือว่าเรื่องอะไรอะคะ
ครับผม ส่วนใหญ่ที่ตัวปรินเตอร์ที่เอามาซ่อมที่ร้านนะครับส่วนใหญ่จะเป็นอาการของการ maintenance ของตัวปรินเตอร์มากกว่า
อืม
นะครับซึ่งตอนนั้นตัวปรินเตอร์เนี่ยมันจะเป็นอายุการใช้งานของมันอยู่แล้วจะมี3เดือน6เดือนขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าต่างๆแต่ว่า ระบบ maintenance ของตัวเครื่องมันเป็นระบบ inkjet นะครับถ้าเป็นปรินเตอร์ส่วนใหญ่ที่ต่อ
อืม
ink tank นะครับทำ ink tank system จะเป็นระบบ inkjet inkjet เนี่ยจะเป็นหมึกน้ำ
ค่ะ
ของเหลวที่ถูกถ่ายทิ้ง
ค่ะ
ตัวเครื่องจะเก็บ memory เก็บไว้ เพราะว่าการหมึกล้นออกมาจากนอกเครื่องตรงนั้นนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะมีลายนั้นเข้ามา
อืม ค่ะ ค่ะจะมีเหมือนปัญหาในส่วนนี้เยอะ
ใช่ฮะ
ค่ะแล้วนอกจาก Inkjet นี่ยังมีแบบว่าหมึกอย่างอื่นอีกไหมคะพี่ใน
หมึก inkjet ตอน
ประเภทเครื่อง
ประเภทเครื่องใช่ไหมจะมี inkjet มีเลเซอร์แล้วก็ dot matrix ก็จะแยกเป็น3ประเภทนะครับถ้า
ค่ะ
inkjet จะเป็นหมึกน้ำเลเซอร์จะเป็นหมึกผง dot matrix จะเป็นหมึกผ้า
อืม ค่ะ
ครับผม
แต่ส่วนมากที่คนนิยมกันก็คือ Inkjet
จะเป็น inkjet ใช่
อ๋อ
ต้นทุนถ้าต่อ ink tank นะครับต้นทุนต่อแผ่นราคาจะถูกมาก
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ได้ปริมาณเยอะมาก ครับ
อืมจึงเป็นแบบคนเลยนิยมใช้แล้วก็อาจจะมีปัญหาในมาที่ร้าน
ใช่ ใช่
NT Ink บ่อยๆ
ใช่ครับผม
ถ้าอย่างงั้นแคนดี้ถามนิดนึงค่ะว่ากลุ่มลูกค้าของเราอย่างเงี้ยค่ะพี่ที่มาซ่อมประจำอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ ครับผม
อันนี้แสดงว่าเราต้องเปิดมาสักพักแล้ว
ที่ร้านค้าตัวเนี้ยผมเปิดมาประมาณ4ปี
4 ปี
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมลูกค้าฐานลูกค้าเก่าผมก็มีอยู่
อืม
ก็ยังมี วนเวียนมาหากันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะและอยู่มาถึง4
ครับผม
ปีนี่รู้สึกว่าประทับใจอะไรในศูนย์การค้า Happy Land Center อะค่ะพี่
ตรงนี้ประทับใจทางด้านการคมนาคมแหละหนึ่งอย่างแล้วก็คนที่นี่น่ารัก
ค่ะ
ครับผมดูแล take care ดี
หนูอะ
อืม <chuckles> แล้วก็ปัญหาต่างๆนี้เราสามารถที่จะแชร์ปัญหากับทางฝ่ายศูนย์การค้าได้ว่าเรามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ทางศูนย์การค้าจะ
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
มีการเข้ามาแก้ไขกับทางเราได้ด้วย
เหมือนเขาพูดง่ายๆว่าเหมือนมี feedback อย่างเช่นปัญหาร้านเราเจออะไรเรา feedback ไปเขาอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็จะมาแก้ไขตรงจุดนี้ให้เราใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ตรงนี้เขามีช่วยบ้างไหม
เขามีช่วยครับผมช่วยแล้วก็เรื่องการประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาจะมีทั้งเสียงตามสาย
อืม
แล้วก็มีทำเป็นป้ายโชว์ตามทางเข้าหรือตรงบันไดเลื่อนก็จะมีบอกว่าเป็นชื่อร้านร้านนี้อยู่ห้องที่เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับผมทางห้างก็จะทำให้
ค่ะ ก็คือว่าเหมือนถ้าเกิดสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่าอาจจะดูรายการเราแล้วหาร้านที่ไม่เจอเนี่ยก็ดูตามป้ายอาจจะมีบอก
ใช่ครับผม
ค่ะแนะนำสักนิดนึงก็ได้ค่ะพี่ว่าอยู่ชั้นไหนห้องไหนอะไรยังไง
ชื่อร้าน NT Inc ครับผมอยู่ชั้น3ครับ โซนบันไดเลื่อนกลางขึ้นมาปุ๊บอยู่ทางด้านซ้ายมือมองเห็นเลยนะครับจะเป็นชื่อร้านป้ายสีเขียวตัวใหญ่ NT Inc ครับผม
ค่ะ ป้ายเริ่มขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมคงจะมองเห็น
ครับผม
<laughs> คุณเล่นจริงๆแคนดี้สายตาสั้นเลยมองไม่เห็นค่ะอยากจะให้นะคะพี่ตรีค่ะฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงว่าสำหรับใครที่กำลังมองหาทำเลอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเปิดร้านไอทีหรือว่าเปิดร้านแฟชั่น
<chuckles> ได้ฮะถ้าทำเลตรงนี้นะผมมองว่ามันเป็นจุดตรงกลางแล้วก็มีเส้นทางที่วิ่งเข้าได้หลายทางนะครับทางสายแฮปปี้แลนด์เส้นสาย1ก็ได้สาย2ก็ได้หรือทางที่อยู่หลังเส้นลาดพร้าวก็เข้ามาได้ตรงนี้เป็นจุดกลางแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนเนี่ยจะสัญจรเยอะกว่า ปกติเพราะว่ามันจะมี วินรถตู้ใช่ด้านท่ารถใช่ฮะตรงนี้คนจะสัญจรไปมาเยอะนะครับจะมีทั้งแฟชั่นแล้วก็ไอทีครบเลยแฟชั่นอยู่ด้านล่างชั้น2ชั้น3ขึ้นมาอีกนิดเดียวก็เจอแล้วครับ
ค่ารถ ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะแคนดี้ก็ต้องขอบคุณพี่ตรีนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องปรินเตอร์ในการเลือกเกี่ยวกับการกระดาษถ่ายรูปอะไรของแคนดี้แล้วก็รวมไปถึงแนะนำทำเลดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้คืนก่อนค่ะพี่
สวัสดีครับ ครับ
คุณผู้ชมคะและยังมีอีกหนึ่งร้านค้าติดดาวนะคะที่แคนดี้จะพาคุณผู้ชมมาแนะนำใน IT at 3 ค่ะตามมาเลยค่ะ